โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ลองคลิกเข้ามาดูช่องนี้ด้วยนะครับผมก็กลับมาถามเองอือ ก็วันนี้ก็นะทุกคนก็วันนี้ มีโหมดใหม่เข้ามาอีกแล้วอืโหมดมีดบินทุกคน deathmatch รู้สึกเหมือนจะรีวิวไปแล้วที่จริงมีดบินมันก็มาตั้งนานแล้วแหละคือจริงมันเพิ่งอัพเข้ามาอีกนะครับทุกคนก็ เล่นสิครับจังหวะนี้รออะไรอ่ะอือก็คือแบบดูสิครับดู skin ปืนสิครับอย่างสวยอือ มี skin ปืนก็เล่นไม่เป็นอยู่ดีมาเพื่อจริงเราไปดูในเกมกันดีกว่าทุกคนเจอกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมทุกคนก็สองร้อย sub แล้วทุกคนเดินทางสู่สองสู่สามร้อย sub ดีกว่า ไปกัน มาครับทุกคนเราก็เข้าสู่หน้าเกมตอนนี้เออตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นอมตะนะครับ ไอ้โป๊เปล่าโป๊เปล่าลอยได้ไอ้โป๊เปล่า อ้าวมาจอมือซะละ โห มุมอย่างดี มุมอย่างดี บอกเลยว่ามุมดีมาก อืมนี่ไง อืมโอ้ยทุกคน โอ้ยข้อความอะไรเข้าตอนนี้วะ คือแบบมุมอย่างดีอะทุกคนคือแบบ แจ้งเตือนเลย ปัดโถ ทำไมเวลาอื่นไม่เห็นเด้งวะมามาเด้งทำไมตอนนี้เอ้ย ตาย โอ้ย โทษครับขอโทษนะครับผมถ้ามีอะไรรบกวน อืออุ้ยไม่ตาย สวย โอ้แจ้งเตือนเด้งทีแลกเลยอะแลกเลยอะคือ คือแบบโดดลงมายังยิงโอ้โหอ๋อไม่น่าลงมาลงมาแล้วแตก คือตอนนี้ผมก็คิวอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับทุกคน สวย มีไหมมีเปล่ามีเปล่า มีเป้าอยู่ไหนยังไงข้างล่างนี่ไงอืม อืมโอ้โหไม่ทันนะทุกคนอะไรเนี่ยไม่น่าห้าวเลยปะโถ อืม โอ้ยอยู่ไหนหมดเนี่ย เฮ้ยอย่าเล่นแอบดี นั่นแหละสวย
บ้าเปล่าเนี่ย
โคตรโหดเลยครับคนบ้าอะไรโหดชิบหายเลย
What? What the fuck?
เออเออชอบเออเออเออโอ้ โอ้โอ้ โอ้หมดคำจะพูดแล้วจังหวะนี้อืม อืมเออสวย อืม โอ้โดนลูป่ะเปล่าเกินไปอ่ะเปล่าครับทุกคน เออ เออ โอ้ เออ ปะโทอยู่นิ่งๆดิ โอ้ปลาไม่โดนเลย อืมสวยเนี่ยทุกคนเราสามารถเก็บมีดจากคนอื่นได้ด้วยเก็บได้แค่ห้าอันนะ จริงๆไม่ห้ามันก็เกินพอแล้ว คือไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้วเป็นไง headshot อด ฟุกอ่ะเปล่า เฮ้ยอยู่ไหนหมดวะเอานี่ไงทางหน้าตัวหนึ่งปั๊บ แตกเราสามารถกดค้างได้ทุกคน ฮะ แตกสวยโหดเกิน อยู่ไหนวะ จะเจอแบบจะเจอตึงๆไงครับตอนนี้ก็ที่หนึ่งกับสิบสามคิว เฮ้ยป้าโถหายไปทั้งหมดแล้วนี่ไง หายไปทั้งหมดเนี่ย โอ้นี่ข้างล่างนี่ไง เออ เดี๋ยวนะทุกคนมันรู้สึกผมจะเล่นแล้วมันเออเออ ไปจากไหนวะนี่ไง โอ้ยเนาะ แอะแตกทุกคนผมแตก อ๋ออะไรไง อืมไม่โดนว่ะ โอ้โดนหลังโอ้โอ้เกิน ผมต้องทีมคะแนนที่มันทิ้งห่างกันทุกคน ไม่งั้นผมจะจะโดนแซงที่หนึ่งได้ โอ้โห โป๊เปล่าอืม โอ้มีด มีดเออ เออสวย โอ้ทุกคนมีดฮัลโหล คือแบบมีดอะไม่ค่อยจะดีเลยอะ อือคือแบบนี่ไงข้างหน้า มันนิ่งๆแล้วอะสวยคิวฟรี อืมอุ้ยอือโอ้ไม่โยปัดอ๋อโอ้เกินไปอ่ะเปล่า เจ้าไหวนี่ต้องต้องเกมนี้ต้องยี่สิบคิวซะละ ไม่ยี่สิบคิวไม่เฟี้ยวเลย <laughs> อ่าอยู่ข้างบนนี่ไงเออโอ้ แตก อยู่ข้างบนใช่ไหม จะขึ้นมาหาและโยมพบาลกำลังมาเยือน นี่ไงอืมอืออือ ป้าโหอะไรวะจะขึ้นมาฆ่าเขาตายยังโง่เลย อะไรครับเนี่ย เอื้อ จังหวะนี้มีมีมีข้ออ้างแล้วครับยี่สิบคิวแล้ว เอาชนะแล้ว ไป ดึงหัวด้วยทุกคนเดี๋ยวโยนดึงหัว โอ้ชนะอีกแล้ว ต้องทำไงแอคไหมแอคแอคหนึ่งที โอ้ หมดคำจะพูดอ่ะเออก็ที่หนึ่งซะละ อะไรครับนี้โอ้ที่หนึ่งเฉยเลยอ่ะเออทุกคนแบบเป็นไปได้ยังไงอ่ะเออก็อย่าฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยทุกคน ก็แค่นี้แหละเออไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> ยี่สิบคิว damage สองแสน โอ้เกินไปอ่ะเปล่าโอ้โห damage สองแสนเกิน คือแบบไม่อยากจะพูดเยอะ damage ตั้งสองแสนนะคือแบบยิงตายมาสาม map อ่ะอือ คนมาครับผมก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงหลังคลิปหนึ่งหนึ่งกับ เอฟ ซี ไหมนะครับทุกคนก็คือแบบ ก็น้องเขามา call ผมอะ F หนึ่งหนึ่งด้วยเขาอยากเล่นกับผม ผมก็เลยแบบก็ต้องเล่นแล้วปัญหาคือผมแพ้ Desert โอ้ยบัตรทอยเบิ้งชนนี่โอ้โหกำลังโม่เลย ก็คือแบบก็ผมแพ้ Desert น้องเขานะคนแต่ผมก็ชนะนะครับคนลูกซองอ่ะเออก็คือแบบโหดเกินก็คือแบบถ้าถ้าไม่ใช้สมองก็ก็ไม่ชนะจริง <laughs> ก็เจอกันทุกคนก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมทุกคนก็เจอกัน see you bye bye เอาเป็นว่ามีดบิน damage สองแสนละกัน